คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับก็มาอยู่กับผมเดมิเตอร์ซียูนะฮะตอนนี้เราอยู่ในศึกชิงจ้าวยุทธจักรนะครับ โอเคตีก่อนมาเริ่มแรกตีก่อนโอ้ยเจอบีเจอกระบีไม่สู้ครับไปดีกว่าครับ อะอะอะ อ้าวไหนตัวตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยธนูเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ไอ้นี่ก็ตีอยู่จัง นะอืม อืมเอาธนูก่อนนะครับ กระบี่นี่ลืมใส่อาวุธมาแน่เลย เจ้าตะหรือเปล่า อืมเอาตีเขาทีละหนึ่ง เออคงจะใส่แล้วครับ แต่ทำไมตีผมไม่เข้าเป็นไปได้ไงอืมสามพันโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แน่ ถ้ามันโดนสามพันนี่ไม่ใช่แน่ๆครับ โอ้ เนี่ยเอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวมีทวนมีทวนทวนลงเหลืออยู่ครับ จัดการเลยจัดการเลย จัดไปอย่าได้เสียเดี๋ยวมันบูดครับ อ่ะจัดการไปโอเค นะฮะ ก็ เก็บไอเทมกันรัวๆนะครับ เพราะว่าไม่มีการโจมตีอะไรในระหว่างนี้แล้วนะฮะคือมีแต่การเก็บไอเทมกันอย่างเดียว เก็บไอเทมอย่างเดียวนะครับ ตีบ้างไม่ตีบ้างแล้วไปนะฮะ จะเป็นการเก็บไอเทมส่วนใหญ่ นะฮะ เก็บไอเทมอย่างเดียวเลยครับ ก็ เร่ง speed คลิป เต็มที่นะเพื่อจะลดเวลาในการอัพ นะครับผม ก็มันมีเทคนิคนะใส่เข้าไป ตีบ้างไม่ตีบ้างแล้วไปนะฮะ นะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าตั้งแต่สามเดือนที่แล้วนู่นนะครับ นมนานมากนมนานกาเลกีกานะครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะอัพครับคืออัดคือคลิปใหม่ช่วงนี้ไม่ได้อัดเลยช่วงที่ลงชิงจ้าวช่วงนี้นะฮะช่วงปัจจุบันนะบัดนาวเนี่ย ยี่ห้าทับหกเนี่ยคือช่วงกิจกรรมอะไรเนี่ย นะครับเราก็ไม่ได้อัพอะไรเลย นะครับผม ก็มาสู่รอบ รอบที่สองนะเราจะเจอกับใครครับ ใครวะ ฮารินเหรอ โอ้ถ้าผมไม่แหลกเนี่ยคือน่าจะไหวอยู่นะ เฮ้ยฮาริน จิจะหรือว่ากูจะตายไปเนี่ยไม่รู้ว่าไม่แน่ใจฮะ เนี่ย มันไม่กล้าเข้ามาเหมือนกันนะ เขาเข้ามาเลยอะนี่ บับมิดด้วยบับบิดเราสู้ตายครับ สู้ตายชู้ชู้ฮารินจริงๆด้วย ฮาริน skill เกียนก็คือ skill ใบนะฮะ และปุปิและปิปะเนี่ยไอตัวนี้นะฮะไปเซียนแล้วนะฮะจอนะจะปะโอ้ แหงแหงแหง ตีกูแหงแหงครับ โอ้สามพันเลยเว้ยมีสะท้อนบ้างไหมเนี่ย โอ้ตีมันมิด มิดยาวๆเลยอะ ลบลีกแบบยาวๆเลย ติดปลานแต่มันมันก็เพิ่มเลือดทันอยู่แล้วเนาะ โอ้ยพันกว่าแม่งจีจ้ามาก เลือดกูเหลือตั้งสิบอ้าวแม่งมิด เอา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 กดเลือดด้วย ไอ ซี ยู กดเลือดด้วยเดี๋ยวแม่งตายแบบโง่ๆอีก เอาเอาเลือดไม่กด <laughs> ตายตายครับโอเคบ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม